จะรู้ได้ไงว่ากองทุนที่เราซื้อไปยังดีอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่รายการคู่หูนักลงทุนโดยบลป. Avenger Planner นะครับ รายการคู่หูนักลงทุนของเรานะครับจะมาพบกับทุกๆท่านเป็นประจำทุกๆช่วงต้นเดือนนะครับ พร้อมกับสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องวางแผนการเงิน ซึ่งจะช่วยให้ทุกๆท่านเนี่ยสามารถวางแผนการเงินได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันในหัวข้อว่าไอ้กองทุนที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะรู้ได้ยังไงครับว่ามันยังดีอยู่หรือเปล่า โดยในวันนี้นะครับก็ยังคงอยู่กับคุณอ๋องนะครับที่จะมาช่วยไขข้อข้องใจให้กับพวกเรานะครับ สวัสดีนะครับคุณอ๋อง
สวัสดีครับพี่วิวครับ
ได้ครับโอเคคุณอ๋องครับก็รบกวนช่วยแนะนำพวกเราทีครับว่าจะมีวิธีการดูยังไงครับว่ากองที่เราลงไปแล้วเนี่ยมันยังดีอยู่หรือเปล่าครับ
ก็หลายๆท่านที่มาดูวิดีโอนี้นะครับน่าจะมีการลงทุนในกองทุนรวมอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนว่าช่วงหนึ่งปีถึงสองปีที่ผ่านมานี้เราก็ผ่านในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนนะครับก็อาจจะเจอกับเหตุการณ์ที่ตลาดติดลบนะครับแล้วเราก็กองทุนเราก็จะติดลบสีแดงไปด้วยนะครับ
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
อ่านะครับก็ทุกคนก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเราก็จะมีคำถามว่ากองทุนที่เราลงทุนอยู่เนี่ยมันยังดีอยู่ไหมเราจะตรวจสอบมันยังไงดีนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามี step การตรวจสอบยังไงบ้างนะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูเป็น step ในการตรวจสอบนะครับว่าเราจะรู้ยังไงว่ากองทุนที่เราถืออยู่หรือลงทุนอยู่มันดีอยู่หรือไม่นะครับจะมีสี่ข้อนี้เลยนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยก่อนไปดูนะครับเราจะมาดูกันก่อนว่ากองทุนที่เราลงทุนเนี่ยเป็นกองทุนประเภทอะไรนะครับเป็นกองทุนกลุ่มไหนนะครับเพราะว่าจะมีผลต่อการเอาไปวัดผลมากๆนะครับถัดมาเนี่ยข้อที่สองนะครับเราจะมาดูต่อว่ากองทุนเนี้ยนะครับที่เราลงทุนเนี่ยเมื่อไปเทียบกับ benchmark นะครับหรือเขาเรียกเป็นดัชนีวัดเนี่ย benchmark นะครับมันชนะหรือมันแพ้นะครับถัดมาข้อที่สามนะครับเราจะไปดูว่ากองทุนนี้นะครับที่ลงทุนเนี่ยเมื่อเทียบกับกลุ่มเดียวกันนะครับเขาเรียกเป็น peers นะครับถ้าเห็นภาพเนี่ยอารมณ์เหมือนกับเป็นเด็กนักเรียนในห้องนะครับสมมติเป็นเด็กหนึ่งห้องสี่สิบคนนะครับเราไปดูว่าเด็กคนนี้สอบได้อันดับที่เท่าไหร่ของห้องเป็นเด็กเอ่อเด็กต้นห้องกลางห้องหรือเด็กท้ายห้องนะครับแน่นอนว่าเราเราหลายๆคนก็คงอยากได้เด็กที่ได้คะแนนแบบต้นๆของห้องเราก็จะไปดูกันว่าเขาทำได้ยังไงบ้างนะครับถัดมาเนี่ยข้อที่สี่นะครับสุดท้ายแล้วก็ไปดูกันว่าการเปรียบเทียบเนี่ยมันจะมีแบนแบบเรียกเป็นแบบปีเขาเรียกเป็นปักหมุดนะครับหรือเป็นแบบปีปฏิทินนะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างปักหมุดคืออะไรปีปฏิทินคืออะไรเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับก็อันเนี้ยจะเป็น
อืม อืม อืม
step นะครับที่เราจะไปดูกันว่ากองทุนของเราเนี่ยมันยังดีอยู่หรือไม่ครับพี่วิบครับ
อ๋อโอเคนะครับงั้นรบกวนคุณอ๋องช่วยเล่ารายละเอียดในแต่ละ step ให้พวกเราฟังหน่อยครับ
โอเคได้เลยครับอันแรกสุดนะครับเดี๋ยวเราก็คือจะไปดูกันก่อนว่ากองทุนที่เราใช้เนี่ยเป็นประเภทไหนซึ่งก็จริงๆเนี่ยหลายคนบอกว่าก็เอาชื่อกองพิมพ์ใน Google ก็ได้ใช่ไหมครับพิมพ์ใน search นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยอีกอันนึงที่ทำได้ง่ายแล้วก็ข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนนะวันนี้ก็คือดูใน Fund Fact Sheet นะครับหรือข้อมูลรายละเอียดของกองทุนที่เราลงทุนอยู่นะครับเราสามารถกดไปดูตามเว็บบลจ.ได้เลยนะครับก็จะมี Fund Fact Sheet ให้เราดูซึ่งเขาจะมีเขียนระบุไว้ชัดเจนเลยครับว่ากองทุนเราเนี่ยเป็นกองทุนประเภทไหน เป็นตราสารทุนนะครับหรือหุ้นนะหรือเป็นตราสารหนี้เป็นกองอสังหานะครับหรืออย่างตราสารทุนที่เป็นหุ้นเนี่ยเป็นกลุ่มไหนนะครับหุ้นเทคโนโลยีหุ้น healthcare หรือเปล่านะครับหรือเป็นกลุ่มอื่นๆก็ว่าไปนะครับหรืออย่างกองทุนตราสารหนี้เนี่ยเราก็สามารถดูได้ว่ามันจะเป็นลงทุนตราสารหนี้แบบระยะเวลาเท่าไหร่นะฮะเขาจะมีคำว่า
อืม
duration นะครับเป็นระยะเวลาเท่าไหร่สั้นหรือกลางอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับถัดมาก็จะมีบอกด้วยว่ากองทุนนี้เป็นกองทุนลงทุนในประเทศไทยหรือเป็นกองทุนต่างประเทศนะครับทั้งหมดนี้เราสามารถดูใน
อืม
Fund Fact Sheet ได้ทั้งหมดเลยครับพี่บิวครับ
มีตัวอย่างให้ดูไหมครับคุณอ๋องว่ามันดูแบบไหนยังไงได้บ้าง
อ่า นะครับก็มีตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตัวอย่างจริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปลองดูกันเลยนะครับก็ผมยกตัวอย่างไปหนึ่งกองมาให้ดูเป็นกอง K-Change ขีด A นะครับเป็นกองทุนของบลจ.กสิกรนะครับก็จะให้ดูว่าที่ผมวงกรอบไปทางด้านซ้ายนะครับซูมมาให้ดูด้านขวาแล้วนะครับจะเห็นแล้วว่าตัว Fund Fact Sheet เนี้ยเขาจะมีเขียนไว้ชัดเจนมากๆว่ากองทุนนี้เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับต่างประเทศหมายความว่าเป็นกองทุนหุ้นที่เน้นลงทุนในต่างประเทศนะครับไม่ได้ลงทุนในในในสินทรัพย์ในไทยไปลงในสินทรัพย์ต่างประเทศนะครับและด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเขียนไว้ว่าเป็นกองทุนนะครับเนี่ยเป็นกลุ่ม global equity นะครับ equity เนี่ยแปลว่าหุ้นนะครับ global ก็ทั่วโลกแสดงว่าเขาเนี่ยเป็นกองทุนหุ้นต่างประเทศที่เน้นลงทุนหุ้นทั่วโลกนะครับหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็ยกตัวอย่างความหมายก็คือเน้นลงทุนกระจายทั้งโลกได้เลยแต่แน่นอนถ้าเกิดเราไปดูเนี่ย character เขาจะเน้นไปทางฝั่งประเทศโซน development คือพัฒนาแล้ว
อืม
อาจจะเน้นแบบเราไปดูไส้ในเขาจะเป็นพวกอเมริกายุโรปญี่ปุ่นเยอะแต่แน่นอนก็จะมีเอเชียอะไรเข้ามาด้วยบ้างนะครับเพราะเขาเน้นเป็น global กระจายทั้งโลกนะครับ
อืม
ก็อันนี้จะให้ดูว่าเป็นกองทุนแรกที่เออผมเอามาให้ดูเนี่ยเป็นกอง K-Change ที่เขาเขียนว่าเป็น global equity เราจะได้อ๋อรู้แล้วถ้าเกิดท่านไหนลงกองอย่างเงี้ยกอง K-Change เราจะเห็นแล้วอ๋อเป็นกองหุ้นทั่วโลกเป็นต้นนะครับอันนี้คือตัวอย่างแรกอ่าแล้วก็ทีนี้ครับผมจะพามาให้ดูว่าถ้าเกิดเราเปิด Fund Fact Sheet จริงๆนะครับตำแหน่งเนี้ยที่พาบอกทุกคนว่าเนี่ยมันคือกองทุนประเภทไหนเนี่ยมันเขียนอยู่ตรงไหนอย่างอันนี้ครับเปิด Fund Fact Sheet จริงๆเลยเนี่ยจะเห็นว่าตัวข้อมูลเนี้ยครับมันอยู่ในด้านบนเลยนะครับของหน้ากระดาษหมายความว่าเราแค่เปิดลิงก์เข้ามานะครับในตัวข้อมูล Fund Fact Sheet เนี้ยก็จะขึ้นเป็นข้อมูลประเภทเลยว่าเป็นกองทุนประเภทอะไรครับพี่วิบครับ
อืมโอเคได้ครับอันนี้เป็นแบบที่หนึ่งเนาะมีตัวอย่างอื่นๆของกองประเภทอื่นไหมครับคุณอ๋อง
อ่ามีตัวอย่างอื่นด้วยนะครับก็ถัดมานะครับผมจะพาไปดูนะครับเป็นอีกกองทุนหนึ่งนะครับก็จะเป็นกองทุนชื่อว่า เค เอฟ เอช Tech A นะครับก็จะเป็นจะเป็นของบลจ.กรุงศรีนะครับก็อย่างกองทุนนี้นะครับลองดูในตัวอย่างที่เป็นกรอบซูมมาให้แล้วด้านขวานะครับจะเห็นเลยว่าเขาเขียนว่าเป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับลงทุนในต่างประเทศนะครับเหมือนกันก็คือแสดงว่าเป็นกองทุนหุ้นที่ลงทุนในต่างประเทศแต่ด้านล่างสุดนะครับจะมีเขียนว่าเป็นกองทุนนะครับกลุ่มเทคโนโลยี Equity นะครับหมายความว่าเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นนี่แหละแต่เป็นหุ้นที่เน้นลงในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับอาจจะเป็นอุตสาหกรรมหรือบริษัทเนี่ยที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีต่างๆอาจจะเป็น
อืม
เอ ไอ นะครับที่มาแรงมากช่วงนี้ใช่ไหมครับเป็นเกี่ยวกับ robot ต่างๆหรือเป็นซอฟต์แวร์เป็นแอปเป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวเทคโนโลยีทั้งหมดครับก็นี้จะเป็นตัวอย่างที่เอามาให้ดูว่า เราก็สามารถดูในตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ คือด้านบนเนี่ยมันจะมีเขียนไว้ชัดเจนว่าเป็นแบบนั้นนะครับ หรือถัดมานะครับให้ไปดูเพิ่มเติมอย่างกองทุนถัดมาจะเป็นอีกตัวอย่างชื่อว่ากองทุน เค ที นะครับขีด A share ขีด A นะครับอันนี้จะเป็นบลจของกองกรุงไทยนะครับ ก็จะให้ดูว่ากรอบด้านขวาเขียนเหมือนเดิมเลยเป็นตราสารทุนอ่าตราสารทุนก็คือหุ้นนะครับ
อ่า หุ้น
แล้วก็เขียนว่าเป็นกองทุนต่างประเทศ และด้านล่างมีเขียนว่าเป็น Greater China Equity อย่างกองนี้ก็จะบอกเลยว่าเน้นลงทุนในกลุ่มประเทศจีนนะครับอ่าชัดเจนมากๆว่าเป็นกองทุนกลุ่มประเทศจีนนะครับ
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้ครับเรากำลังเข้าไปดูว่ากองทุนพวกนี้เป็นกองทุนประเภทอะไรกลุ่มไหนครับพี่วิบครับ
อืมโอเคอันนี้เป็นส่วนของหุ้นใช่ไหมครับวิธีการดูประมาณนี้แล้วถ้าเกิดสินทรัพย์อื่นที่ไม่ใช่หุ้นมีตัวอย่างให้ดูไหมครับคุณอ๋อง
อ่าสินทรัพย์อื่นก็มีเหมือนกันนะครับ คืออย่างที่เรียนเลยว่าในกองทุนรวมนะตอนนี้ในประเทศไทยที่มีขายเนี่ยคือมีหลายประเภทมาก ตราสารทุนก็ประเภทหนึ่งนะครับ มีทั้งอสังหาด้วย แล้วก็มีตราสารหนี้ด้วย ผมลองไปพาไปดูของตัวตราสารหนี้ไทยกันบ้างนะครับ อย่างนี้เป็นตัวอย่างกองทุน เค เค พี a c f i x นะครับ ก็ในกรอบด้านขวาเขียนชัดเจนว่าเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับอ่าชัดเจนเลยว่าเป็นประเภทนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเขียนได้ว่ากองทุนนี้เป็นประเภทระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ อย่างกองทุนนี้เขาเขียนว่าเป็น mid term general bond mid term ก็คือเป็นระยะกลาง คือระบบกองทุนตราสารหนี้ครับเขาจะมีเรื่องระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
อืม
เกี่ยวกับตัวพันธบัตรหรือหุ้นกู้ที่เขาไปถือเนี่ยมีระยะเวลาสั้นยาวมากน้อยแค่ไหน อย่างกองนี้ถ้าเขาเขียนเป็น mid term แสดงว่าก็เป็นกองทุนตราสารหนี้ระยะกลางนะครับ เพราะว่าจริงๆนอกจากระยะกลางเนี่ยก็จะมีกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นด้วยเหมือนกันนะครับพี่วิบครับ
อืม อ๋อตรงนี้ก็คือที่เราต้องรู้ว่ามันระยะสั้นหรือระยะระยะกลางเพื่อที่ว่าเราจะเทียบจะได้เทียบให้มันถูกกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
มันในความเป็นระยะอย่างเนี้ยของตัว เค เค พี Act Fix เนี่ยเขาบอกเป็น mid term เนี่ยมันมีรายละเอียดให้เห็นมากขึ้นไหมครับว่าถ้าเกิดนับเป็นกี่ปีกี่เดือนอย่างเงี้ยมันดูตรงไหนเพิ่มได้ครับ
อ่าโอเคครับ ก็ในตัว Fund Fact Sheet นะครับ ผมพามาดูเนี่ยมันจะยังมีตัวข้อมูลให้ดูนะครับ อย่างอยากรู้ว่าอายุเฉลี่ยเนี่ยเป็นเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถมาดูในกรอบด้านขวาได้ มันจะมีบรรทัดที่เขียนว่าเป็นอายุเฉลี่ยของตราสารหนี้เขานะครับ อย่างกองนี้เขียนว่า หนึ่ง ปี เจ็ด เดือนนะครับ ก็อาจจะบอกได้ว่าอ๋ออายุเฉลี่ยของกองนี้มีประมาณ หนึ่ง ปี เจ็ด เดือนนะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าถ้าจะวัดว่าเป็นระยะสั้นหรือระยะกลางเนี่ยเราจะดูสักประมาณถ้าเป็นกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ยส่วนมากอายุเฉลี่ยจะไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าเกิดเกิน
อืม
หนึ่ง ปีไปแล้วเนี่ยอาจจะเข้าข่ายเป็นตราสารหนี้ระยะกลางไปแล้วนะครับ ก็อันนี้สามารถดูได้นะครับ
โอเคดังนั้นอันนี้คือ step ที่หนึ่งนะครับคือการ ทราบประเภทให้ได้ก่อนว่ากองที่เราลงทุนอยู่เนี่ยมันเป็นกองประเภทไหนพูดง่ายๆอันนี้มันคือการคัดอะว่าเอ๊ะไอกองประเภทนี้เหมือนเป็นกลุ่ม Apple นะก็คือการ Apple Apple อยู่ด้วยกันนะครับอันนี้เป็นกลุ่มส้มนะก็คัดส้มส้มอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะเอาไปดำเนินการในการเทียบเคียงต่อไปใช่ไหมครับทีนี้ไปที่
ใช่ครับ
step ต่อไปที่คุณอ๋องเกริ่นไว้ว่าต้องเทียบเคียงกับ benchmark ไอ้ที่ว่านี่มันคือยังไงครับคุณอ๋อง benchmark
โอเคครับ เราก็มาดูกันว่าจะวัดแบบ benchmark เนี่ยยังไงบ้างนะครับ ก็อันนี้มาดูกันตัวอย่างที่กองเดิมเลยเป็นกอง K-Change ขีด A นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก่อนจะไปเราก็มาดูกันว่า benchmark เนี่ยนะครับ ก็เขาเรียกเป็นดัชนีชี้วัดนะครับ ที่เราบอกว่าเหมือนกับเป็นเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ก็อย่างกองนี้นะครับเขาก็จะมีเขียนเลยว่าดัชนีชี้วัดนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดทุกท่านไปดูใน Fund Fact Sheet เราอยากรู้ว่า benchmark เนี่ยมันคืออะไรวัดกับอะไร ให้เราไปหาคำว่าดัชนีชี้วัดนะครับ ใน Fund Fact Sheet จะมีเขียนบอกเลยอย่างกองนี้นะครับเป็นกองทุน global equity อ่าเรารู้แล้วใช่ไหมครับกองนี้เป็นกองทุนประเภทไหน เราก็ไปดูว่าตัวนี้เป็นดัชนีชี้วัดอะไร ซึ่งในหน้านี้ครับด้านขวาเขาเขียนเลยว่าเป็น เอ็ม เอส ซี ไอ เอ ซี ดับเบิลยู ไอ นะครับเนี่ย Gross Total Return คือมันเป็นดัชนีที่เออเหมือนกับเป็น benchmark ที่เขาวัดพวกกองทุน global equity นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้รับทราบอ๋อมันเป็นอันนี้นะครับ ถ้าอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราก็สามารถไปเอาตัวนี้ไป search ได้ว่ามันคืออะไรนะครับ เป็นอะไรบ้าง ลงทุนในประเทศไหนนะครับ
อืม
เหมือนกับเป็นดัชนีค่ากลางเอาไว้ให้เราวัดนะครับ ซึ่งเราจะดูตารางด้านซ้ายกันครับว่าตัวกอง K-Shares เนี้ยนะครับสามารถเอาชนะเนี่ยดัชนีชี้วัดเนี่ยหรือ benchmark ได้หรือไม่นะครับอ่าอย่างเนี้ยที่ผมวงเป็นกรอบสีแดงมาให้อย่างด้านบนนะครับ
อืม
ก็ต้องบอกกันว่าตารางเนี้ยเขาจะเขียนว่าเป็นผลตอบแทนย้อนหลังแบบปักหมุดอ่าเราได้ยินคำว่าปักหมุดนะครับ ปักหมุดมันคืออะไรนะครับ คือหมายความว่าถ้าเห็นภาพนะครับ เหมือนกับทุกคนเนี่ยกำลังเอาหมุดเนี่ยไปปักไว้สักวันที่วันที่หนึ่งในปฏิทินนะครับ
อืม
อ่าเหมือนกับไปปักไว้วันหนึ่งเลยนะครับ อย่างในข้อมูลชุดนี้นะครับที่เราเอามาดูกันเนี่ยจะเป็นข้อมูลนะวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะปักหมุดไว้นะวันนี้ หมายความว่าปักเพื่ออะไรครับ ปักปุ๊บนะครับ เราก็จะเวลาเรานับผลตอบแทนเนี่ยเราจะนับย้อนหลังนะครับเนี่ยในตารางนี้ถ้าเขามีเขียนเนี่ยสามเดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี หมายความว่า สาม เดือน เช่น สาม เดือนนับย้อนหลังไปนับตั้งแต่วันที่ปักหมุดอ่าอย่างข้อมูลในหน้านี้เป็น
อ่า
สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เราก็จะนับย้อนหลังไป สาม เดือน ก็คือพฤษภาเมษามีนา
อ่า
ย้อนกลับไป สาม เดือนนะครับ ก็อันนี้เป็นการผลตอบแทนย้อนหลังแบบปักหมุดอ่านี่คือดูแบบนี้ หมายความว่าถ้าเป็น หก เดือนก็ หก เดือนย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมอ่านะครับ
ครับ
อย่างตารางด้านซ้ายบนสุดเนี่ยมีเขียนตัว Y ตัว T ตัว D dog เนี่ยคือ year to date หมายความว่าเขาจะนับตั้งแต่ปีของพศเนี้ยมาถึงวันที่ปักหมุด เช่นอย่างในข้อมูลหน้านี้นะครับเป็น สามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็นับกลับไปจนถึงเปิดปีใหม่
อืม
อันนี้จะเป็นการนับผลตอบแทนแบบ year to date นะครับเป็นต้น
ครับ
ทีนี้เรามาดูกันนะครับที่ผมวงไว้เนี่ยก็จะให้เห็นว่าถ้าไหนเป็นยกนิ้วสีเขียว ก็คือแสดงว่าอันนี้นะครับกอง K Change เนี่ยในช่วงเวลานั้นเนี่ยย้อนหลังกลับไปเนี่ยเขาทำผลตอบแทนได้ชนะ benchmark อย่างเช่น หก เดือนนะครับได้ตัวเลขเนี่ยบวก หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแต่ benchmark เนี่ยดัชนีชี้วัดทำได้ลบประมาณลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า
หมายความว่ากองนี้ก็คือทำได้ดีกว่าตัว benchmark หรือดัชนีชี้วัดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น สาม เดือนนะครับสาม เดือนเนี่ยนะครับตัวกองนี้บวกนะครับ ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ แต่ benchmark เนี่ยบวกไป ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าในระยะ สาม เดือนนี้ก็ถือว่ากองเนี้ยแพ้นะครับอันนี้เป็นวิธีการอ่านวันนี้ว่าทำได้ยังไงบ้างนะครับอ่าซึ่งต้องบอกว่าเเราจะวัดอะไรนะครับก็โดยรวมเนี่ยส่วนมากเราจะให้น้ำหนักกับผลตอบแทนที่มันระยะค่อนข้างยาวขึ้นไปเช่นหนึ่งปีสามปีห้าปีขึ้นไปเพราะว่าบางทีในระยะสั้นนะครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะมากในโลกเรานะครับวิวครับอย่างปีก่อนๆก็มีโควิดมีสงครามมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดกองไหนทำผลตอบแทนได้ในระยะหนึ่งปีสามปีห้าปีชนะ
อืม อืม
benchmark มาตลอดเนี่ยแสดงว่าเหมือนกับเขาค่อนข้าง เป็นเด็กเรียนดีนะ คือเหมือนกับทำคะแนนมาได้แบบเออชนะเหมือนกับเกณฑ์มาตรฐานมาตลอดนะครับ
อืม
ระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีมีช่วง drop ไปบ้างก็แล้วแต่สถานการณ์ แต่ถ้าเกิดระยะยาวทำได้ดีเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะ สาม ปี ห้า ปี แสดงว่าเขาก็เหมือนกับผ่านร้อนผ่านหนาวมา แล้วก็ยัง
อืม
ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการดูหนึ่งอันเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่าผลตอบแทนแบบปักหมุดนะครับที่เทียบกับตัว benchmark ครับพี่วิวครับ
อ๋อโอเคดังนั้น benchmark เป็นเหมือนเป็นเหมือนเรียกว่าอิงเกณฑ์ได้ไหมมีเกณฑ์ตั้งไว้แล้วก็พยายามทำผลตอบแทนให้ชนะเกณฑ์ที่ตั้งเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้เมื่อกี้เอ่อตอนที่คุณอ๋องสรุปเนี่ย step ต่อมามันจะเป็นการวัดกับ peer หรือว่าที่บอกวัดกับเพื่อนๆในห้องอันนี้
ใช่ครับ
รบกวนขอรายละเอียดนิดนึงครับ
อ่าโอเคครับ ก็อย่างตรงนี้พอเราดูแล้ว benchmark เนี่ยเขาชนะมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ อย่างกองนี้เห็นนะเอ้ยตัวหกเดือนก็ชนะนะหนึ่งปีก็ชนะอยู่นะครับ ก็โอเคพอพอได้อยู่ใช่ไหมครับ เราจะดูกันว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่าเพราะว่าเออเราก็จะได้เทียบกับอีกมุมมองหนึ่งด้วยนะครับอ่าพอมาหน้านี้นะครับจะเห็นว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มเขานะครับคือหมายความว่าเราก็จะเทียบกับกองที่เป็น global equity ด้วยกันอ่านะครับนะจะได้เหมือนกับเขาเรียกว่าถ้าเป็นมวยก็น้ำหนักเท่ากันนะครับนะขึ้นชกในน้ำหนักเท่ากันนะครับ
อืม
ก็เรามาดูกันว่านะครับอันนี้เป็นผลตอบแทนแบบปักหมุดเหมือนกันนะครับอ่าทุกท่านเข้าใจแล้วนะครับปักหมุดก็คือเหมือนเราปักไว้นะครับอย่างข้อมูลนี้เป็นสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเหมือนกันนะครับก็ย้อนหลังกลับไปนะครับที่ผมวงกรอบสีแดงไว้ก็คือตัวกองทุนเนี่ยหมายความว่าเป็นของกองเขาเองเทียบกับเนี่ยค่าเฉลี่ยในกลุ่มเดียวกันนะครับอย่างตัวหกเดือนนะครับในกอง K-Change เนี่ยทำได้ผลตอบแทน ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าค่าเฉลี่ยในกลุ่มเนี่ยหรือ peer คือเด็กในห้องเนี่ยครับทำได้แค่ ศูนย์จุดสี่สาม แสดงว่าเฮ้ย K-Change เนี่ยก็ดีกว่าเด็กในห้องแล้วนะนะครับเพราะว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยเขาได้แค่ประมาณ
อืม
ศูนย์จุดสี่สาม นะครับหรืออย่างผลตอบแทนหนึ่งปีนะครับจะเห็นเลยว่ากอง K-Change เนี่ยบวก สี่เปอร์เซ็นต์ บวกสี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ค่าเฉลี่ยในในห้องเนี่ยทำได้ลบ หกจุดหนึ่งเก้า แสดงว่ากอง K-Change เนี่ยก็ถือว่าเออแม้แม้บางช่วงเขาอาจจะมีแพ้ benchmark ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับคนในห้องแล้วเนี่ยแสดงว่าเขาก็โอเคเลยนะเพราะว่าเขาชนะเนี่ยค่าเฉลี่ยในห้องไป ประมาณนี้ครับพี่วิวครับก็อันนี้เป็นวิธีการดูเมื่อเราไปเทียบกับ peers หรือกลุ่มเดียวกัน
อืมโอเคขั้นแรก เทียบกับเกณฑ์ก่อนว่าชนะเกณฑ์หรือเปล่า ชนะเกณฑ์แล้วยังไม่พอถ้าเกิดเอามาเทียบกับคนในประเภทเดียวกันด้วยเพื่อนในห้องด้วยถ้าเกิดสมมติว่ายิ่งทำได้ดีกว่าก็ยิ่งน่าจะสบายใจว่ากองเนี้ยน่าจะเป็นกองที่ทำผลตอบแทนได้ดีอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอเคทีนี้มาที่ประเด็นต่อมาที่เมื่อกี้คุณอ๋องพูดถึงเอ่อเมื่อกี้แบบปักหมุดใช่ไหมมันมีแนวทางในการดูกรอบเวลาอื่นอีกไหมครับคุณอ๋อง
อ่าโอเคครับก็อันนี้เป็นผลตอบแทนที่เทียบแบบปักหมุดใช่ไหมครับอันแรกเป็น benchmark เป็นกับ peer นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดท่านไหนลองเอากองตัวเองไปดูแล้วเนี่ยขนาด benchmark มันก็ชนะในหลายช่วงเวลามากเทียบกับ peers เนี่ยก็ยังชนะอีกดังนั้นกองนี้แสดงว่าอาจจะพอบ่งบอกได้ว่ากองที่เราถือเนี่ยก็น่าจะเป็นกองที่ดีประมาณหนึ่งเลยนะเพราะว่าเขาสามารถชนะทั้งในกลุ่มแล้วก็ชนะทั้งตัว benchmark ด้วยนะครับต้องบอกก่อนว่าแม้กองอาจจะติดลบนะครับแต่ถ้าเขายังติดลบแล้วเนี่ยเขายังชนะทั้ง benchmark และชนะทั้ง peers เนี่ยก็คือต้องบอกว่าก็ยังทำได้ดีนะครับ
อืม
นะครับเพราะต้องบอกว่าถ้าเกิดตลาดมันติดลบเนี่ยถ้ายิ่งเป็นกองหุ้นนะครับคือยังไงเขาก็ลงนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูพวกนี้คือมันจะค่อนข้างเหมือนกับวัดกันในกลุ่มเดียวกันนะมันจะเป็นเหมือนกับตัววัดที่ค่อนข้างบ่งบอกว่าเนี่ยเออในกลุ่มมันเป็นยังไงเขาดีกว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
อ่าที่เรามาดูกันต่อเลยว่าปีปฏิทินเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่าผมพามาดูนะครับ อันนี้จะเป็นกอง K-Change เหมือนเดิมนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นแบบปักหมุดนะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นแบบปีปฏิทินนะครับ คือต้องบอกว่าข้อเสียของแบบปักหมุดเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันนะครับพี่ครับ สมมุติว่าผมเนี่ยปักหมุดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ
ครับ
อ่า บังเอิญว่าช่วง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนั้นน่ะเป็นช่วงที่หุ้นเนี่ยตกเยอะมากนะครับ หมายความว่าถ้าผมมาดูผลตอบแทนย้อนหลังหนึ่งปีนะครับ ของณวันที่ผมปักหมุดเนี่ย return ก็จะแย่มาก คือแย่บางแย่มากแย่น้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ช่วงนั้นที่ผมไปปักหมุดไว้ กลับกันถ้าผมไปปักหมุดก่อนโควิดแล้วกัน ผมไปปักหมุดตั้งแต่ก่อนโควิด คือย้อนหลังกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อะไรเงี้ยครับ
อืม
return อาจจะดีมากก็ได้ ดังนั้นคือการปักหมุดเนี่ยมันก็มีข้อเสียของมันคือมันอยู่ที่ว่าเราไปปักเราไปดูข้อมูลนะวันไหนด้วย
อืม
ถ้าไปดูช่วงที่มันตลาดมันดีอะไรเงี้ยครับ ย้อนหลังกลับไปมันอาจจะดีก็ได้ มันก็จะมีอาจจะมีความบิดเบือนข้อมูลได้อยู่บ้าง ดังนั้นเนี่ยอีกวิธีนึงที่ดูได้คือดูแบบปีปฏิทินนะครับ คือยังไงครับ คือเขาจะดูเลยว่าเป็นปีเป็นปีปีไปเลยชัดเจน อย่างเช่นในหน้าด้านขวาเนี่ยครับ ดูไปเลยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง return เป็นยังไง คือไม่ได้มาปักครับว่าเราไปเปิดดูข้อมูลนะเดือนพฤษภาไปดูข้อมูลนะมิถุนายน มันก็จะข้อมูลไม่เหมือนกันแล้วนะ เราไปปักหมุดเปลี่ยนวันเมื่อไหร่ return มันเปลี่ยนเลยนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราใช้ปีปีปฏิทินเนี่ยมันจะ fix ไปเลยครับ เช่น return ของปี หกสอง ปี หกสาม หกสี่ หกห้า แบบชัดเจนไปเลย คือหมายความว่าเขาจะดูตั้งแต่ต้นปีใหม่ครับจนถึงสิ้นปีธันวา แล้วครอบแค่นี้แล้วก็วัด return ออกมาเลยนะครับหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเลื่อนหมุดเอง
อืม
เราเราครอบมาเป็นแบบชัดเจนไปเลย อันนี้เรียกปีปฏิทินนะครับ ซึ่งอย่างกอง K-Change เนี่ยเรามาดูนะครับ เขาก็จะมีดัชนีชี้วัดเหมือนเดิม Benchmark ก็จะมีแบบปีปฏิทินเหมือนกันนะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยในกลุ่มหรือ Peers เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างลองดูกอง K-Change เนี่ยจะเห็นเลยว่าอย่างปี หกสอง หกสาม เนี่ยยกนิ้วถูกให้เลยสีเขียวเนี่ยแสดงว่าเขาชนะดัชนีชี้วัดนะครับไปได้ค่อนข้างดีเลย อย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็ชนะไปเยอะเลยนะครับ อ่า อาจจะมีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยอาจจะแผ่วไปบ้างนะครับ อ่า ก็เป็นปกตินะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีกองไหนที่ทำได้ดีที่สุดเป็น number one ตลอดเวลานะครับ อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้าง แต่เราจะพยายามหากองที่มันเป็นเด็กเรียนดีนะครับ เนาะประมาณนั้น ส่วนปี หกห้า อย่างเงี้ยครับ เนี่ยกองเห็นไหมครับ ตลาดแย่ติดลบกันหมดนะครับ กอง K-Change เนี่ยนะครับ อาจจะติดลบมากกว่า benchmark นะครับ แต่อย่างน้อยก็ติดลบน้อยกว่าคนในห้องนะครับ ก็แสดงว่าเขาเนี่ยเหมือนกับอารมณ์กับปีนั้นมันแย่กันหมด
อืม
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แย่แบบเท่ากับค่าเฉลี่ยในห้องประมาณนั้น
อืม
ก็อันนี้เป็นวิธีดูแบบปีปฏิทินได้เหมือนกัน
อืม
ครับพี่วิวครับ
ครับก็คือเกณฑ์อย่างเงี้ยเราต้องการเด็กที่เรียนดีแต่ว่าก็ไม่ใช่เรียนดีแบบมามาหายหายอยากได้เด็กเรียนดีที่สม่ำเสมออย่างนี้ใช่ไหมครับคุณอ๋อง
อืม ถูกต้องครับ
แล้วก็เท่าที่ผมฟังเนี่ยคือแบบปักหมุดเนี่ยแม้ว่ามันจะดูตื่นเต้นที่มีการอัปเดตบ่อยๆในหนึ่งปีมีหลายครั้งสมมติมีสิบสองเดือนก็มีสิบสองครั้งอัปเดต
อืม ใช่ถูกต้อง
แต่สิ่งที่ต้องระวังคือสมมติว่ามันไปปักหมุดแล้วในช่วงที่ปักหมุดเนี่ยเกิด เด็กคนนั้นหรือว่ากองกองนั้นเนี่ยทำผลตอบแทนได้ดีหรือแย่โดยที่แบบผิดหูผิดตาไปเลยอาจจะด้วยฝีมือหรืออาจจะด้วยโชคชะตาก็แล้วแต่มันจะทำให้ผลตอบแทน
อืม อืม
ดีหรือแย่ยกขึ้นทั้งแผง
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็อาจทำให้เราเนี่ยเข้าใจผิดได้ว่ากองนั้นเนี่ยดีหรือแย่
ถูกต้อง
ด้วยเหตุการณ์แค่เหตุการณ์เดียว
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติมาดูแบบปีปฏิทินเนี่ยมันตัดจบเป็นปีๆไม่ได้มีการมาร้อยกันเป็นแบบผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นมันตัดจบเลยคือหกสิบสองก็คือนับตั้งแต่ต้นปีหกสิบสองถึงปลายปีหกสิบสองตัดจบแค่นี้
ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วพอปีใหม่ก็หกสิบสามต้นปีถึงปลายปีตัดจบแค่นี้อันนี้มันก็จะไม่มีการร้อยต่อกันของการที่อาจจะดีแย่เป็นช่วงใดช่วงหนึ่งอย่างนี้เนี่ยเราเราควรจะใช้วิธีการไหนในการพิจารณาดีครับคุณอ๋องชวนดูแบบปักหมุดหรือดูแบบปฏิทินดีฮะ
คำแนะนำก็คือเราควรจะดูควบคู่กันไปเลยครับพี่วิบครับ
อืม
ดูควบคู่กันไปเลยเพราะว่าอย่างที่พี่เพิ่งพูดเมื่อกี้เลยว่าบางทีปักหมุดเนี่ยมันไปเจอช่วงเวลาที่มันอาจจะดีอาจจะแย่เกินเกินเหตุเกินไปมันก็ทำให้เหมือนกับข้อมูลบิดเบือนได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ดูควบคู่กันไปเลยนะครับดูทั้งปีปฏิทินด้วยแบบปักหมุดด้วยนะครับถ้าเกิดเราไปเจอกองไหนที่ทั้งปีแบบปักหมุดแล้วก็ปีปฏิทินเนี่ยมันชนะ
อืม อืม
benchmark ชนะ peer ได้หมดเลยเนี่ยก็อาจจะยิ่งเหมือนกับบอกได้เลยว่าเป็นกองที่น่าลงทุนต่อแล้วก็เป็นกองที่ดีจริงๆ
อ๋อ
ครับ
โอเคได้ครับได้ครับงั้นก็อย่าลืมนะครับก็ดูควบคู่กันแล้วก็อย่าเข้าใจผิดว่าถ้าเกิดสมมติปักหมุดดีแล้วมันจะดีอย่างนั้นจริงๆก็อย่าลืมไป cross check กับการดูแบบปีปฏิทินด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ดูกองที่ดีสม่ำเสมออ่ะทีนี้คุณอ๋องมีตัวอย่างในการเปรียบเทียบการดำเนินงานให้ดูอีกไหมครับของกองทุนต่างๆ
อ่ามีครับผมก็จะมีอีกกองอื่นมาให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคครับเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับก็อันนี้เป็นกองทุน เค เอฟ เอช Tech A นะครับเป็นของบลจ.กรุงศรีนะครับมาดูกันเลยก็จากกองนี้นะครับที่เราดูตัวตัวอย่างไปแล้วว่าประเภทกองเนี่ยเขาเป็นกองทุนตัว Technology Equity นะครับเป็นกองทุนที่ลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับอ่าเรามาดูกันก่อนเลยว่าถ้าเทียบกับ Benchmark เป็นยังไงนะครับอย่างกองนี้ Benchmark ด้านขวานะครับเขาเขียนเลยว่าเป็น All Country World Information Technology นะครับก็คือ Benchmark ตัวเทียบเขาเนี่ยเป็นกลุ่มเทคโนโลยีนี่แหละนะครับพอมาดูในตารางกันนะครับอันนี้เป็นวิธีแบบปักหมุดก่อนนะครับก็จะเห็นเลยว่าถ้าดูเป็นตรง return ตรงนี้ดูด้วยสายตานะครับจะเห็นว่าตัวผลตอบแทนนะครับของกอง เค เอฟ เอช Tech เนี่ยในหลายๆช่วงเวลาเนี่ยก็แพ้ benchmark นะคือเนี่ยแพ้เลยอันนี้เป็นข้อมูลนะวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเหมือนกันนะครับจะมีชนะอยู่ช่วงเดียวคือช่วงหกเดือนนะครับที่กองเขาเนี่ยทำได้
อืม
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ benchmark เนี่ยทำได้สิบหกนะครับที่ชนะอยู่อันเดียวช่วงเวลาอื่นเนี่ยแพ้หมดเลยนะครับก็อาจจะเกิดจากสภาวะที่เรามาปักหมุดช่วงนี้ตลาดมันแย่มาก่อนหน้าด้วยนะครับมันก็จะทำให้
อืม
return มันดูแย่ไปหมดเลยนะครับถัดมาเรามาดูเป็นตัวของที่เป็นตัวเทียบกับ peers กันบ้างคือกลุ่มเดียวกันหรือเด็กในห้องนะครับคือจะเห็นเลยว่าถ้าเกิดเทียบกับกลุ่มนะค่าเฉลี่ยในกลุ่มเดียวกันนะครับต้องบอกว่ากอง เค เอฟ เอช Tech เนี่ยก็ทำได้ดีกว่าเนี่ยเกือบทุกช่วงเวลาเลยด้วยซ้ำนะครับเห็นไหมครับตัวสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีห้าปีนะครับกอง
อืม
เค เอฟ เอช Tech เนี่ยทำได้ดีกว่าหมดเลยนะครับลองเทียบกับกองที่ผมวงให้ดูนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะความหมายประมาณว่ากองกลุ่ม Tech เนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับ Benchmark เนี่ยคือแพ้ Benchmark เกือบทั้งกลุ่มเลยแต่แพ้แพ้หมดเลยเนี่ยเกือบหมดเลยเนี่ยแต่ว่าถ้าเทียบกับกลุ่มด้วยกันเองแล้วเนี่ยกอง
อืม
เค เอฟ เอช Tech เขาก็ยังมีผลตอบแทนได้ดีกว่านะครับประมาณนี้ครับพี่วิบครับอันนี้เป็นตัวอย่างอย่างให้เห็นว่าบางทีเนี่ยเราไปดูแต่ปักหมุดอย่างเดียวเทียบกับ
อ๋อ
benchmark เนี่ยแล้วเราไปฟันธงเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะ เอ่ออาจจะเร็วเกินไปหลายต้องไปดูมิติอื่นด้วยว่าเช่นเนี่ยดูเป็นเทียบกับ peers อะไรเงี้ยเป็นต้นครับ
อ๋อโอเคได้อันนี้คือเทียบกับ Peers แล้วก็ดูกับเราเทียบกับ benchmark แบบปักหมุดใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
มีมิติอื่นอีกไหมคุณอ๋องตัวอย่าง
อ่ามิติอื่นที่เราดูไปก็คือเป็นปีปฏิทินนะครับอ่าที่เราบอกไปแล้วว่าก็ควรแบบดูควบคู่กันไปเลยนะครับพอดูปีปฏิทินนะครับของกองนี้นะครับก็จะเห็นว่าในหลายๆปีนะครับก็อาจจะมีแพ้
อืม
benchmark ไปนะครับอ่าก็จะเห็นว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผมให้นิ้วถูกสีเขียวไปเนี่ยก็จะเห็นว่ากองนี้ชนะทั้งตัวดัชนีชี้วัดแล้วก็เพื่อนในกลุ่มด้วยนะครับก็จะเห็นว่าชนะหมดเลยแต่ถามว่าปีอื่นเนี่ยก็อาจจะมีแพ้
อืม
benchmark นะครับแต่ในหลายๆปีก็แนวโน้มก็อาจจะยังชนะเอ่อ peer ไปอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะครับคือจะเห็นว่าแพ้ benchmark แต่ก็ชนะเพื่อนในกลุ่มเหมือนกันนะครับคือนี้เราสามารถดูในหลายๆมิติได้นะครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นว่ากองนี้เออมันยังน่าลงทุนอยู่ไหมนะครับคำแนะนำคืออย่าไปดูแค่มิติใดมิติเดียวขนาดนั้นเราพยายามดูทั้งปีปักหมุดนะครับเทียบกับ
อืม อืม
benchmark เทียบกับ peers นะครับแล้วก็ดูปีปฏิทินด้วยนะครับก็นี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของกอง
อืม
เค เอฟ เอช Tech นะครับผมอ่าถัดมาจะมีหนึ่งตัวอย่างให้ดูนะครับเป็นกองตราสารหนี้ที่ให้ดูไปก่อนหน้าเป็น เค เค พี AgFix นะครับอ่าที่ผมเน้นเลยกองนี้เราดูไปแล้วประเภทนี้เป็นกองทุนตราสารหนี้ไทย
ระยะอ่าระยะกลาง
ระยะกลางนะครับอ่าเราก็จะไปดูกันเลยนะครับอย่างเนี้ยเปิดมานะครับเมื่อเทียบเป็นตัว ปีปักหมุดกับ benchmark ก่อนกองนี้ก็ต้องบอกเลยว่าอ่ะด้านขวาถ้าเป็นกองตราสารหนี้ครับเขาจะมีความซ้ำซ้อนของ benchmark ประมาณหนึ่งนะครับทุกคนลองดูด้านขวานะครับดัชนีชี้วัดเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะเกิดจากการผสมเนี่ยหลายๆอย่างมาผสมกันก็อันนี้จะเป็นตัวดัชนีชี้วัดที่เขา วัดขึ้นมานะครับที่เรามาดูนะครับในตารางด้านซ้ายก็จะเห็นว่ามีนิ้วยกถูกทุกช่วงเวลาเลยคืออาจจะพอพูดได้เลยครับว่าด้วยข้อมูลชุดนี้ปีนะครับช่วงเวลาปักหมุดเนี่ยสามสิบเอ็ดพฤษภาคมต้องบอกว่ากอง
อืม
เค พี AgFix เนี่ยทำได้ชนะ benchmark ทุกช่วงเวลาย้อนหลังเลย
อืม
นะครับที่เราดูปักหมุดนะสามสิบเอ็ดนะไม่ได้มีการบอกว่าถ้าไปดูปักหมุดในอนาคตมันจะชนะต่อไปหรือไม่ไม่มีใครตอบได้แต่เป็นว่าในอดีตที่ผ่านมามันก็ชนะหมดเลยอันนี้ก็อาจจะพอบอกได้ว่าเฮ้ยกองนี้ เค พี AgFix ที่เป็นตราสารหนี้ครับก็โอเคเลยนะชนะ benchmark หมดเลยนะครับอ่าเราไปต่อเนี่ยเราก็เทียบกับ Peers ด้วยนะครับอ่าพอเทียบกับ Peers แล้วเนี่ยกองนี้ก็ยังชนะอีกนะครับก็อาจจะบอกได้เลยว่าตัวกองตราสารหนี้ไทยระยะกลางที่เป็น เค เค พี AgFix เนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีจริงๆนะครับเพราะว่าชนะทั้ง
อืม
Benchmark ชนะทั้ง Peers นะครับในทุกช่วงเวลาด้วยซ้ำที่เขาเปิดกองมานะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองที่เราต้องเหมือนกับโอเคมันดีอยู่นะ
อืมอืม จดไว้ละจดไว้
เราอ่าจดไว้อาจจะไปทำการบ้านต่อนะครับอ่ามันยังไม่จบขนาดนั้นเราก็ไปดูปีปฏิทินด้วยนะครับพอไปดูปีปฏิทินเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าก็มีหลายๆปีปฏิทินเลยนะครับที่กองเนี่ยทำได้ดีเช่นเดียวกันอย่างเช่นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับหกสี่ หกห้าที่สามารถชนะทั้งดัชนีชี้วัดแล้วก็ benchmark ได้นะครับ
อืม
ก็อันนี้เป็นตัวอย่างอยากให้พี่ดูครับว่าเออเราสามารถ วัดเนี่ยทุกอย่างเนี้ยอยู่บนหน้า Fund Fact Sheet นะครับที่เขามีข้อมูลให้เรานะวันนี้เราก็ดูเป็นข้อมูลประกอบแล้วก็มาเหมือนกับวัดได้ว่ากองเนี้ยที่เราถือมันยังโอเคอยู่หรือไม่ครับ
อืมครับทีนี้พอมันมี Fund Fact Sheet หลายเวอร์ชันอะไรเงี้ยมันมีแบบอัปเดตมาทุกเดือนเงี้ยเราควรต้องมีความระมัดระวังในการเปรียบเทียบยังไงบ้างไหมครับคุณอ๋อง
โอเคครับ อันนี้เป็นข้อควรระวังมากๆเลยนะครับพี่ครับ เป็นข้อควรระวังและสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเวลาเปรียบเทียบนะครับ ผลตอบแทนต้องเปรียบเทียบในช่วงเวลาเท่ากันเท่านั้นนะครับเน้นย้ำเลยนะครับ
อืม
เท่ากันเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราสมมติเนี่ยเราไปสมมติผมมีกองนึงนะครับ ผมไปเทียบปักหมุดสามสิบเอ็ดพฤษภา ผมไปเทียบอีกกองนึงเป็นปักหมุดเอ่อตัวสามสิบเมษายน อย่างเงี้ยคือตัวเลขมันจะเพี้ยนไปเลยครับ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าการปักหมุดเวลาที่ต่างกันจะมีผลแบบมากๆนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือควรวัดช่วงเวลาที่มันเท่ากันนะครับ เท่านั้นเลยนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเป็นสามสิบเมษากับสามสิบเอ็ดพฤษภาอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เราควรจะเขาเรียกวัดที่เวลาเท่ากันเท่านั้นครับพี่วิวครับ
อืมโอเคซึ่งอันเนี้ยก็ดูไม่ยากที่เมื่อกี้คุณอ๋องก็เปิด Fund Fact Sheet ให้ดูตรงหัวกระดาษมันจะมีเป็นเหมือนกับเป็น edition บอกว่า Fund Fact Sheet ฉบับนั้นเนี่ยมันณวันที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ make make sure ว่าเป็นวันที่เดียวกันในการเอามาเปรียบเทียบใช่ไหมครับ ก็วันนี้นี่ข้อมูลที่คุณอ๋องให้นี่ลึกซึ้งมากๆครับผมคิดว่าน้อยคนที่จะนึกถึงโดยเฉพาะหลายๆครั้งเนี่ยแม้กระทั่งลูกค้าของเราเองเวลาที่ไปดูผลตอบแทนแบบปักหมุดซึ่งมันจะอัปเดตเรื่อยๆแล้วก็จะรู้สึกไม่สบายใจว่าโอ้ทำไมกองนี้ของเขามันผลตอบแทนแย่จังติดลบเยอะเลยนะครับแต่ก็ต้องดูผลตอบแทนของปีปฏิทินประกอบด้วยรวมถึงอย่าลืมเทียบ peers เทียบ benchmark ให้มันชัดเจนมันมีหลายมิตินะครับ
ใช่ครับ
ก็คิดว่าในวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านในการที่จะเอาไปมอนิเตอร์การลงทุนของตัวทุกๆท่านเองนะครับก็ ท้ายสุดนี้ผมอยากจะถามคุณอ๋องว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ย Fund Fact Sheet มันออกทุกเดือนเลยแล้วในมุมมองของนักลงทุนเนี่ยเขาควรจะวัดผลตอบแทนเนี่ยทีบ่อยขนาดไหนครับคุณอ๋องครับ
โอเคครับ จริงๆก็แล้วแต่กลยุทธ์ที่เราลงทุนด้วยนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำนะครับ ถ้าเอ่อท่านไหนเนี่ยเหมือนกับก็อาจจะมีงานทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้มีเวลาติดตามตลอด ผมคิดว่าก็อาจจะแบ่งเป็นช่วงก็ได้นะ ถ้าเกิดเอ่อขยันหน่อยอาจจะเป็นรายไตรมาสสามเดือนก็ยังได้นะครับ หรือใครขยันมากรายเดือนก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะเอ่อให้มันแบบไม่ต้องถี่มากก็สามเดือนหกเดือนนะครับ ผมว่าสามารถทำได้ หรือใครเนี่ยสุดๆจริงๆเนี่ยผมว่าอย่างน้อยนะ อย่างน้อยน้อยที่สุดนะครับ อันนี้คือน้อยที่สุดแล้วต้องปีละหนึ่งครั้งนะครับ ต้องเข้ามาเช็คหน่อยนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดให้ดีผมว่าสักสามเดือนหกเดือนเนี่ยก็กำลังดีนะครับ ก็เอ่อเรามาอัปเดตติดตามมันประมาณนั้นนะครับ แต่ผมอยากจะฝากไว้นิดนึงว่าที่เราดูทั้งหมดเนี้ยมันเป็นตัว ผลตอบแทนนะครับ เรากำลังเทียบในมิติผลตอบแทน แต่ผมก็อยากจะเน้นว่าจริงๆในการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยมันก็ยังมีมิติในฝั่งของเชิงคุณภาพด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆนะครับ
อืม
อาจจะเป็นกลยุทธ์การลงทุน เป็นสไตล์ผู้จัดการกองทุน หรือถ้าเกิดอีกตัวเลขหนึ่งก็คือเรื่องค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมดูตรงนั้นด้วยนะ แต่แน่นอนว่าผลตอบแทนเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เป็นเขาเรียกผลการวัดที่มันประจักษ์ที่สุดแล้วในการลงทุนนะครับ ดังนั้นก็ฝากว่า ดูตรง return จบแล้วเนี่ยก็อาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยอีกทีหนึ่งก็ได้ด้วยนะครับ
อืมได้ครับก็ขอบคุณคุณอ๋องมากๆนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับก็เชื่อว่าจะทำให้พวกเราเนี่ยวางแผนการเงินได้อย่างดีขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าของ Avenger Planner นะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับการไปพิจารณากองทุนที่เมื่อกี้คุณอ๋องเล่าว่ามันมีหลากหลายมิติเนี่ยทางทีมงานก็ช่วยคัดกรองให้อยู่แล้วหรือแม้ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนมีคำถามว่าเอ๊ะกองนี้มันมีวิธีการคัดเลือกมายังไงมีหลักในการพิจารณายังไงก็สอบถามที่ Planner ของทุกๆท่านได้นะครับท้ายที่สุดนี้ก็หวังว่าถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมมองแล้วว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดแชร์นะครับกดไลค์ส่งต่อให้เพื่อนๆของทุกคนแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยเพื่อที่ว่าในครั้งต่อไปเวลาเรามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆเหล่านี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ